นี่แหละทำไมแก ต้องฟังยังค่ะ เนี่ยมัน
นะซึ่งแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีการเรียกลงแขกดำนาเนี่ยก็จะมีแขกในหมู่บ้านในชุมชนเราเนี่ย มาร่วมช่วยกันเรียกเอาแรงมาช่วยกันดำนาเสร็จแล้วก็ ในการดำนาเนี่ย หลังจากดำนาไปได้พักก็จะมี น้ำกระแช่น้ำตาลเมาดั้งเดิมจะเป็นน้ำตาลเมาจะเป็นหลังจากนั้น กลางวันน่ะเราก็จะมีข้าวเลี้ยงในรอบ50 ปีดีกว่านะในรอบ50 ปีเนี่ยจะมีครั้งเนี้ย หนึ่งครั้ง
อาจจะเกินด้วย
แล้วจะเกิน50 ปีด้วยแล้วเชื่ออย่างยิ่งว่าต่อจากนี้ไปอาจจะหาดูไม่ได้แล้ว ประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมแบบเนี้ย แต่วันนี้เราทำกันจริงๆเลยดำจริง ทำจริง เลี้ยงอาหารพื้นบ้านจริง ทำวิถีชีวิตเดิมๆจริง
จริงก่อน
น้ำตาลเมา
เอาภาพหน่อย มองก็
สมัยเดิมอ่ะอันนี้
ไอ้ กะลา
ทานเลยต้องเช้าทานเลย
พอใจยัง พอใจจวดยัง พอใจ เอาหน่อยจวดกินน้ำตาลมาไปจ้องกระโปงเท่านั้นแหละ จ้องกระโปง
ว่า ทีแรกเราดำจริงทีนี้เรามาดำจริง เราดำจริงเราดำจริง
ความรันเอามั้ง เดียว หนูเอากระเล็ดมั้งไหมลูก กระไม้นี้เขาเรียกบุหรี่ทำไมจวดเขาเรียกกระเล็ด จวดไม่ติดหรอกกระเล็ดก็ไม่ติดบุหรี่ก็ไม่ติดจวดติดยาเส้น
นี่แหละ
มีติดจริง อันนี้ได้มัน ดูนี่มีไง ใส่ลายมานั่นน่ะ พลาดไปแล้ว เสร็จแล้ว ดับพลาด
ปลาแหละเก่าๆอ่ะ เอามาให้ประกันทีก็เนี่ยท่านเขานุ่งผ้าทุ่ง บอกมึงมาอยู่ลำนะนะเธอ อ้าว นี่ชักเปอร์จ้าเท่านั้นชักเปอร์ โอ้ยน่ากลัวจนมั้ง อ้าว นี่ก้าวเราไปข้างในนะพอข้างโน้นก็มา กลางไม่มีเลยเหรอ อะไร เอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาคนละขวดมาถ้าว่าด้วยปลาแคมนี้ไอเอาไปพกไปนะ
เสริมกลับมาไม่ต้องรีบกินช้าๆจริงๆอ่ะ
ตามยันบ้านอ่ะ มันต้องให้เปิดอย่างนี้นี่
ข้าวน่ะ กินทิ้งไปแล้วเนี่ยงั้นก็มีเนี่ย มันเกิดจาก หว่านข้าวแล้วฝนตกหว่านวันที่20หว่านเมื่อวันที่20 สิงหา ฝนตก หว่านวันเนี้ยก็ตกทุกวันเลยตกพอตกทุกวันนี้ ก็กู้ไม่ทันก็เหลือนาที่จะต้องทิ้งเลยทิ้งน้ำไม่ไข่ทิ้ง 2 ไร่
แกจะยุ่งแกเถอะไม่เอา
ก็บอกว่าถ้า2 ไร่อย่างนี้ต้องไอ้นี่ดีกว่าต้อง ดำเลยดำก็บอกว่า ถ้าดำเนี่ยจะไม่จ้างดำด้วย จะลงแขกแบบสมัยก่อนเราลงแขกแล้วก็เนี่ยทำกับข้าวแบบสมัยก่อนๆกินกันกลางนา เลี้ยงน้ำตาลเมา
เฮ้ยยังปลาเยอะนะเว้ย เฮ้ยเลี้ยงตะกร้าเลยเลี้ยงใครวะเฮ้ย มันไม่ใช่นะเฮ้ย เอาแต่พอ
โอ้ไปไหนแล้วนั่นน่ะ
วิ่งไปทำไมอะไรแล้ว ดำนาเยี่ยอะไรเลอะลากวะ ดำนาเยี่ยอะไรเลอะลากวะ